ใช่เนี่ยไม่มาน้องตายไอ้เวรตะไล
มันเทิงสิ แต่กู
มึงเข้าไปทำไม ควายตาย โอ้ย
เต็มคาราเบลเลย
มึงคิดได้ไงมึงเข้าไปในนัดไอ้เหี้ย เวรตะไลแล้วมึงเข้าไปไหมยืนขึ้นไม่ได้เลยไง โอ้ยตายตายจะทำไงแล้วตอนเนี้ย
ทุบให้มัน
ไหนเนี่ยทุบอะไร
ทุบด้วยเหล็กนะ
ทุบหัวมัน
เอานอนลงแม่งนอนลงไปกิ้งแม่งนะควาย ควายเอ้ยตัวไปเลิกไปล่า
มึ
ไอ้โอ่ง
งคิด
เห็นเนาะแล้วมึงคิดไปยังไงของมึง
มึง
แล้วกูจะช่วยมึงออกไง
แม่ทุบโอ่งเลย ทุบโอ่ง
ไอ้เวรมึงเป็นโตจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ทุบโอ่งเลย
ตายตายเหล็ก
มึงคิด
บอกแล้วว่าจะขึ้น มึงจะเห็นไม่เป็นไง
ปล่อยแม่งไว้นี่สักครึ่งวัน
เออใครเนี่ยไม่บอกตายมึงโคตรตายมึงอะไร มึงหาเรื่องกันแล้ว
เสียสละโอ่งไปหนึ่งใบ
จะเชือกบนมัด
เชือกมัดอีสิมึงไปขึ้นทำไม่ได้อ่ะมึงรู้ไหมเดี๋ยวกหลังขาด หาเรื่อง
มึงคิดยังไงลงไปได้ยังไงเวลาลงได้ไงวะ
คิดยังไงมึงลง ได้ไง
โอ้แม่ตัวแม่งใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
ขา เออ
อีควาย
วายถ้ากูไม่อยู่มึงตายได้นะ
กูปล่อยแม่งอยู่ในนี้แล้วครึ่งวัน
ได้ไง สันดานมา คิดได้ไงมึงไปอยู่ในโอ่งแล้วมึงคิดได้ไง เหี้ยดูน่ะเต็มตายเลยดูน่ะ
อุ้ยแม่ตัวมันใหญ่กว่าโอ่งอีกอะ
โอ้
โอ้
คิดได้ไงไอ้เหี้ย
ดูตัวมันใหญ่กว่าโอ่งปลิ้นออกมาเลย กูจะสงสารหรือกูจะขำดี
โอ้ย
เนี่ย มึง กูสัมภาษณ์มึงดิมึงคิดยังไงมึงลงไปในโอ่งเนี่ย
ตายแล้ว ลอย
ฮะ
ลงไหม
มึงคิดยังไง
มึงตายนะนะมึงหายัดไปทั่ว
โอ้
รถ ได้เนี่ยไม่ไปบอกกูมึงตายโอ้โห คิดได้ไงมึงแบกมึงตัวมึงแบกมึงใหญ่กว่าองค์
โห ไม่มันลงไปได้ไงวะ
ไปนั่งดูโทรทัศน์นุ่นสรรหา
ไม่มันลงไปได้ไงก่อน
เอาขาลงไปยังไงมึงอ่ะ เนี่ย ดีนะไอเนี่ยบอกไอ้ใช่เนี่ยไม่บอกก็มึงตายมึง บาดจะเปล่าตูดน่ะ รอยเขียนแล้วน่ะ เอาปืนไปบ้านเลย เวรพาน้องยุ่งได้